ความยากมันคือว่าไอ้10 ปีเนี้ยมันเป็น10 ปีที่สนุกมาก เจ้านายก็ดีมาก ทุกอย่างมันดีมาก
อืม
แล้วเราสามารถที่อยู่ใน comfort zone ได้แหละในการตัดสินใจนั้นแล้วลาออกมาที่ได้โปรโมทเฮ้ยเราต้องตัดสินใจแล้วว่ะอะไร
ตอนนั้นทราบแล้วใช่ไหมคะว่าจะได้รับการโปรโม
ทราบแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปบอกเขาว่าเราลาออก <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเอาล่ะพอเรา look back ว่าโอเค เราเคยคิดว่าเราจะเป็นมาหนึ่งเนอะเราได้รู้หนึ่งได้รู้สองได้รู้สามได้รู้สี่แล้วเนี่ยสี่ขั้นตอนเนี้ย เราเอาอยู่แล้วล่ะ ถ้าวันหนึ่งเราจะไปทำอะไรของตัวเอง
อืม
แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันควรที่จะได้ทักษะ
ค่ะ
1 ถึง 4ที่เราทำมาด้วยก็ลาออกมาพอลาออกมาเสร็จก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่โตๆมาด้วยกันเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ real estate ที่อื่น เขาก็เลยถามว่าโหน่งโหน่งอยากมาทำ branding ให้ไหมทำเอเจนซี่ให้ไหม ก็ลองดูก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ใช้ expertise เราประสบการณ์เราเราก็เลยเปิดบริษัทซึ่งลูกค้าก็เป็น real estate เนี่ยค่ะ เราก็จะทำโฆษณาการตลาด branding วิธีการขายต่างๆ ให้กับการขายบ้าน
แพ็กเกจเลย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเปิดบริษัทตัวเองมาได้ประมาณสัก6 ปีแล้วค่ะอันนั้นคือชีวิตที่กรุงเทพ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs> ทำไมมาอยู่ที่นี่
ที่กรุงเทพแล้วทำไมพี่หมีมาเจอ อาจารย์หมีมาเจอที่เชียงใหม่เจ้า
ก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่า แต่หน่งเคยคิดกับตัวเองว่าอยู่กรุงเทพเรามีคอนโดใช่ไหมคะเราก็ไม่คิดว่าเราจะซื้อบ้านที่กรุงเทพ
อือฮึ
เพราะว่าเราก็สามารถที่จะไปบ้านพ่อบ้านแม่ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยชีวิตตรงนั้นมันอาจจะต้องคล่องตัว คิดเสมอว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีบ้านต่างจังหวัด แล้วในสมัยที่ทำงานเป็นยูนิเซฟเรามาช่วยเชียงใหม่เยอะมาก คือแบบไปแบบเขตที่มันแบบรีโมทออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ใช่ในตัวเมืองเยอะมากจริงแล้วทุกครั้งที่มาแปลกมากคือรู้สึกว่า เฮ้ยเออขอให้วันหนึ่งได้มาอยู่นี่เนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
Second home อะไรอย่างงี้เหรอ
แล้วก็ตอนนั้นก็ช่วงโควิดแรกๆอะค่ะอาจารย์หนูก็มาเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อน ทีเนี้ยขากลับหนูจะต้องไปติดรถน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นเอเจนต์ขายบ้าน
ค่ะ
เพื่อที่จะไป airport ก็คือวันนั้นก็กระเตงไปกับเขา ก็เลยได้ดูดูดูโดยที่ตัวเองไม่ได้มีความต้องการจะซื้อ แต่หนูมาเจอบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางนาเนี่ย ประมาณสักตอนนั้นน่าจะประมาณ4 ไร่ สีขาวแล้วล้อมรอบด้วยทุ่งข้าวหมดเลย บ้านยังสร้างไม่เสร็จ เราก็รู้สึกโอ้โหเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วก็แบบกี่บาทหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อยากได้อะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้พี่ท่านทูตญี่ปุ่นเขาจองไปแล้วหนูก็กลับไปหนูก็ยังคิดถึงบ้านนี้
อ๋อ นั่น
และพีคกว่านั้นก็คือว่า เขาบอกว่าทูตญี่ปุ่นจะบินมาเซ็นใช่ไหมคะ อีกวันหนึ่งญี่ปุ่นล็อกดาวน์
ก็เลยมาไม่ได้
มาไม่ได้
และบ้านต้องไปแล้ว
ก็เลยบอก ต้องเป็นของฉัน
เออ อันนี้คือ amazing point อีกแล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะ แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นน่ะมันล็อกดาวน์ค่ะ
ค่ะ โควิด-19
ใช่ แล้วถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็ต้องอยู่ห้องเล็ก ๆ ใช่ไหม
อืม
ก็เอาวะ ก็ renovate บ้าน ซึ่งไอ้ทักษะของการตกแต่งอะไรให้สวยงาม อะไร อย่างเงี้ย ก็คือเป็น skill ตัวเองอย่างหนึ่งในอาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
อือฮึ Martha Stewart เล็ก
ก็ตกแต่งบ้าน
ๆ
ใช่ แล้วบ้านก็คือเขาก็มีวัวมาด้วยตอนที่ซื้อก็มีวัวมาด้วย
<laughs> อุ๊ย
ก็เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเสร็จก็ไปเอาเป็ดมาเลี้ยงเป็นลูกเป็ด แล้วก็เล่นเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ในสมัย
อะฮะ
นั้น <chuckles> คนกรุงเทพมาก
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มเรียนปลูกข้าว แล้วตอนแรกก็มีเพื่อน ๆ มาอยู่เป็นเพื่อน
อะฮะ
แล้วก็สัก 2 เดือน พอทุกอย่างมันโอเคแล้วเพื่อนก็ต้องกลับ
เออ
เราก็เลยแบบ <tsk> เอาไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วโหน่งก็คิดว่าส่วนหนึ่ง
เออ
ซึ่งโหน่งเพิ่งมานึกออกอะค่ะพี่หมี คือโหน่งอะโตมาโดยการที่โหน่งสนิทกับพี่เลี้ยงมาก โหน่งมีพี่เลี้ยงอยู่คนหนึ่งที่เลี้ยงโหน่งตั้งแต่
ค่ะ
2 ขวบถึง 28 แล้วโหน่งรักเหมือนแม่เลย
Alright
แล้วโหน่งจำได้ว่าตอนเด็ก
อืม
ๆ ปิดเทอมอะ เขาจะกลับชัยภูมิ
อืม
แล้วโหน่งก็จะขึ้นรถบัสไปกับเขา แล้วแม่โหน่งก็จะบอกว่า
<chuckles>
"โหน่ง อะไรที่ไม่ใช้แล้วเราจะเอาไปบริจาคนะลูก" โหน่งก็จะเก็บไป
ฝาก อา
แล้วก็ขึ้นรถบัสไปกับพี่ล่า ก็คือตอนกลางคืนก็จะมีคบเพลิง แล้วมีควาย แล้วเราก็แบบไปเล่นกับเด็กที่เขาหาปลา
<laughs>
อะไรอย่างงี้ แล้วเรารู้สึกแบบ โอ้โฮ เรา looking forward เรามีความสุขมาก
อา คนในเมืองอย่างเรานี่มัน
แล้วมันอยู่ในใจเรา
เนาะ
ใช่ แล้วมันคงเป็นอะไรที่อยู่กับหนูมาตอนเด็ก
อืม
ๆ อะ แล้วพอวันหนึ่งที่ชีวิตมันเบาลงแล้ว เราก็มีบริษัทของตัวเองที่เราจัดการมันได้แล้ว
ค่ะ อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
ก็เริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างอยู่ในเราที่มันกลับมาว่า เฮ้ย ทำไมจากฉันที่ City Girl มาก ๆ แบบทำไมชอบ วะ อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ไม่มียิมให้ไป ปกติจะติดยิมอยู่กรุงเทพก็
เดี๋ยวสร้างเอง
เดิน
อัยยอ
ก็เดินรอบหมู่บ้าน เดินออกไป แล้วก็แบบเดิน แล้วพอเดินทุกวันก็เริ่มช้าลง เริ่มสังเกตว่า เฮ้ย ต้นนี้มันขึ้นแล้วนี่ เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นแบบนี้นี่
อา
เริ่มรู้สึกว่า อ๋อ ไอ้คำว่าช้าลงอะมันเป็นแบบนี้
Slow life
ใช่มันแบบ
อืม
มันยากกับการที่เรา fast lane มาก ๆ แล้วอยู่ดีมา slow แต่ว่าพอโควิดมัน force ให้เราอยู่ในที่ที่มันไม่สะดวกสบาย
อืม
มันก็มีความสนุกตรงนั้นที่เราชอบ
ค่ะ
แล้วหนูก็เลยเริ่มปลูกข้าว ปลูกข้าวเสร็จก็เลี้ยงเป็ด
อืม
พอเลี้ยงเป็ดเสร็จก็เริ่มจะปลูก ซึ่งแต่ก่อนปลูกถั่วงอกก็ยังปลูกไม่ได้เลย <chuckles> ก็เลยแบบเอาวะ ปลูกมิ้นท์ก่อน ก็เลยปลูก herbs
อะฮะ
พอปลูกมิ้นท์เสร็จ คือเวลาแล้วในชีวิตเราทำอะไรมามากอาจารย์ มีครั้งหนึ่งเคยไปพูดที่ UN ที่จะแบบไปแชร์ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห
<gasps>
อันนี้คือแบบ trophy ของชีวิตมาก
ว้า
แต่ทุกวันเนี้ย
ว
การเพาะเมล็ด แล้วมันขึ้น รู้สึกแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เจ๋งอะอืม
มันก็ รู้สึกว่า เออ มันเป็นชีวิตอีกมิติหนึ่ง แล้วหนูก็เริ่มพอมีปลูก
ค่ะ
herb เยอะๆใช่ไหมคะ แล้วพอจะตัดก็เสียดาย ก็เลยเริ่มรู้สึกสนใจการกลั่น
อื
แล้วตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่
ม ค่ะ
อาจารย์เชื่อไหมว่า หน่งไปเรียนเวิร์กช็อปต่างๆในเชียงใหม่วันนี้นับเนี่ยเกิน 12
<chuckles> เพื่อที่จะมาทำมัน
คือเรียนทุกอย่างที่เขามีไปเรียนปั้นเซรามิก
ตรงนี้ ว้าว
ไปเรียนorganic skincare
อือฮึ
ไปเรียนถักเชือก ไปเรียนทำคอมบูชา ไปเรียนปลูกข้าวด้วย
อืม ว้าว
แล้วก็ไปเรียนทำ sourdough ไปเรียนทุกอย่างที่เป็นเวิร์กช็อป
อือฮึ
สนุก แล้วรู้สึกว่าเรามาถึงวัยที่เราเรียกตัวเองว่าประสบความสำเร็จ แต่ว่า life skill อะ
อะฮะ
แบบ ไฟดับสมมติอยู่ในการงานแล้วไฟดับแบบทำไงวะ
อา
อะไรเงี้ยหรือว่า
เออ
ปลูกอะไรเราต้องได้ดิชาวบ้านเขาจะทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยสนุกก็เรียนเรียนเรียนไประหว่างทางของการที่ก่อนที่จะมาที่เชียงใหม่อะค่ะช่วงเปิดบริษัทก็มีช่วงหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันเริ่มกลับไปเครียดๆแล้วว่าเดี๋ยวเราหากิจกรรม
ค่ะ
art ทำดีกว่า ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คิดว่า art อย่างหนึ่งที่เราน่าจะทำได้คืออาหาร
อา
ก็เลยไปสมัครเรียน แล้วตอนที่ไปสมัครอยากเรียนอาหารไทย
อะฮะ
เขาก็บอกว่าที่นี่ไม่มีเวิร์กช็อปนะครับ
อะฮะ
ที่นี่เป็นโรงเรียนที่แบบเป็น culinary school จริงๆ
อ๋อ
ที่แบบอยู่จะ certified chef
ว้า
แล้ว
ว
คือกะจะไปเรียนเวิร์กช็อป
ไม่ใช่ Cordon Bleu ดุสิตธานี
<laughs>
อะไรอย่างงี้ไหม?
เลเวลนั้นเลยค่ะ
แนว ๆนั้น อา
แต่ว่าเป็นแบบ ไทย authentic
ว้าว
ก็เลยแบบเอาไงดีวะ เออเอาเว้ย <laughs> แล้วกลายเป็นว่า
<laughs>
งานออฟฟิศก็ต้องทำ3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยืนแบบ8 ชั่วโมง แล้วก็มี session แล้วก็เรียนๆๆ
อือฮึ เป็นเชฟ
แล้วก็สอบสอบแล้วก็โอเค แล้วก็เลยได้เป็น
Certified
Certified Chef อาหารไทย ก็เลยชอบอาหารไทย แล้วก็หลังจากนั้นการบินไทยก็เชิญ
อา
ไป ที่เนปาล แล้วก็คือที่ไปเนปาลเพราะเคยไปช่วยเนปาลตอน earthquake แล้วรู้สึกชอบประเทศนี้
อา ค่ะ
ก็เลยไปก็ไป run Thai Festival ซึ่งไปคนเดียว
อืม
แล้วคือทุกคนพูดภาษา Nepalese หมดเลยในครัว
ว้า
แล้วแบบ
ว
this is garlic garlic
ตายแล้ว ๆ
onion อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
แล้วตอนที่ไปอะค่ะหน่งตำเครื่องแกงไปอะไรแบบเต็ม steam มาก แต่หน่งไม่รู้ว่าเมื่อหน่งไปถึงแล้วอะครึ่งหนึ่งคืออาหารไทยมังสวิรัติ
อ๋อ
แล้วหน่งแบบ
ทางนั้นเขามังสวิรัติใช่
ตายละ
อื
ตายละ คือเราเรียนมามันคือแกงเขียวหวานมันต้องน้ำปลากับ
ม อื
น้ำตาลมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้การไม่มีน้ำปลาเราจะทำไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็
มาแล้ว problem solving skill
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เราก็เช่นต้มยำ
อะฮะ
ต้มยำมันจะมีเครื่องต้มยำน้ำพริกต้มยำใช่ไหมคะ ซึ่งข้างในนั้นมันจะมีกุ้งแห้งใช่เปล่าก็ไม่ได้
ไม่ได้
ยูทูบมา <chuckles> พริกต้มยำเห็ดหอม เอาเห็ดมาไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันอยู่กับสิ่งนั้นทั้งวันจนเราฝังใจว่าแบบเฮ้ยในชีวิตนี้ถ้าจะเรียนไทยมังสวิรัติเรียนที่ไหนวะอย่างเงี้ย
อา แล้วไม่มี
ไม่มีบนโลกใบนี้
ก็เลย create เอง
จนไปเจอป้าตา
เจอป้าตาค่ะ
<chuckles>
มาแล้ว
เจอป้าตา แล้วก็เลยเจอในยูทูบก่อนใช่ไหมคะ
อะฮะ
ดูแล้วก็ inspire กับชีวิตที่ป้าได้ใช้ชีวิตอยู่ ก็เลยขับรถไปตามหาป้าตา แล้วก็เห็นอาหารป้าตาแล้วแบบโอ้โฮ Oh my god นี่คือศิลปินอะนี่ไม่ใช่เชฟ ในสิ่งที่ป้าคิดค้นออกมาเลย
อ้อ ค่ะ
ก็เลยไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ป้าตา แล้วก็นี่แหละค่ะวันนี้ก็เลยกลายเป็นร้านสุขใจขึ้นมา
เออ ก็เลยเป็นร้านสุขใจของคุณป้า เป็นเหมือนเป็น partner life กันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะฝากยังไงให้เมล็ดแห่งความสู้แบบนี้เนี่ย ไปสู่น้องๆ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Gen Z คะ ที่เขากำลังหางานยังไม่รู้ทิศทางชีวิตอะค่ะ
หนูว่าหนึ่งการที่เรายังไม่รู้ทิศทางชีวิตเป็นเรื่องปกติ
อืม
เราต้องไม่เครียดกับมันก่อน
โอเค
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยคือเหมือนสมัยโหนกที่มันจะมีอาจารย์มันมีวิชาแนะแนว ซึ่ง
<chuckles> ซึ่งไม่ค่อย work
เขาก็ไม่รู้จะแนะอะไรเรา
อืม
แล้วเขาแนะเราก็ยังไม่รู้เราอยากเป็นอะไร
ถูก
ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะอันดับแรกเลยอย่ากดดันตัวเองกับการที่เราไม่รู้
อืม อือฮึ
ทุก generation เป็นแบบนี้หมด สิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่า เริ่มมันสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
สมมติวันนี้มีโอกาสข้างหน้าแบบนี้เริ่ม ในสมัยที่หน่งทำไอ้1 2 3 4เนี่ย
อือฮึ
หน่งอย่างหนึ่งที่หน่งหันกลับไปมองตัวเองหน่งจะไม่ใช่คนที่มาต่อรอง
อา
หน่งจะมองประสบการณ์ที่หน่งจะได้
Take it
มากกว่าการที่แบบแต่หนูคิดว่าหนูต้องเงินเดือนเท่านี้นะคะอะไรอย่างงี้หน่งจะไม่เป็นแบบนั้น
อา ว้าว
หน่งจะรู้สึกว่าน้อมรับอะคือหมายถึงว่า
เป็นโอกาส
ใช่แต่ว่าเรามองว่าอย่างตอนที่เป็น media เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างอ๋อเรารู้แล้ว CEO คิดอย่างงี้เขาก็เลยลงทุน
อืม
project นี้ขึ้นมาแล้วลูกค้าเขาเป็นแบบนี้แล้วเวลาที่เราขายอะเขาก็จะสั่งให้เราขายแบบนี้อย่างงี้ๆเงี้ย
อืม อือฮึ อืม อืม
พอเป็นเอเจนซีเราก็จะอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะอันดับที่2คือพอ push ตัวเองเข้าไปในสิ่งหนึ่งแล้วอะอย่ามีอคติกับมันน่ะ
อืม
คือ
น้ำเต็มแก้วเกิน
ให้ใช่ให้รู้ในหัวว่าฉันมาที่นี่เพื่อเรียนรู้
อะฮะ
เรียนรู้มันไปแล้วก็
อือฮึ
ระหว่างทางหน่งจะเป็นคนที่แทบไม่มีปัญหาในที่ทำงานอาจารย์เป็นคนที่
อืมน่ารักมากเลยค่ะ
เจ้านายรักเพราะว่าเขาจ้างร้อยทำล้านตลอด แล้วก็
Over deliver นะคะ
passion แรงมากแบบ
Passion แรงมาก
หนูขอทำนี้ได้ไหมคะ
เออ volunteer ที่จะทำเรื่องยาก
ใช่แบบ คิดว่าอันนี้ได้นะคะ อะไร
ๆอืม
แล้วก็คือตั้งใจทำมันเสีย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเวลาที่พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็นเองว่า เฮ้ย 2 เราจะไปไหน 3 มันจะไปไหน วันที่เราไป 2 เนี่ย เราจะรู้แล้วว่าเรามีแต้ม 1 อยู่แล้ว
อา
เรามี skill แล้ว เราเก็บมันไป collect แต้ม
ต่อยอดไปเรื่อย ๆ
ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแบบ
อืม
อย่ากดดันตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่า generation นี้เป็น generation ใหม่ เขาจะรู้สึก เขาอยู่ในโลก social เยอะมาก
มากพอสมควร
โดยที่มันแกว่งไปหมดเลยอะ
จริงค่ะ
ถูกไหมคะ แล้วก็
อืมจริงค่ะ
หนูคิดว่าอย่ากดดันตัวเอง เข้าไปก่อน เข้าไปด้วยใจที่เปิดกว้าง open mind
อืมอืม
เรียนรู้กับมัน ซัดมันสักตั้ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่เราอายุน้อยอะ อย่ามี comfort zone อย่าแบบ แต่ที่นี่ก็สบายดีนี่หว่า
เออ
เพราะว่าตื่นสายได้
อืมอื
<laughs> เป็นต้น
อ ๆ ๆ ๆ
แบบอย่า ถ้ามีเมื่อไหร่ที่ชีวิตมีคำนี้อะ เราจะหยุดแค่ 1
เราจะรื้อ backward ไปเลยใช่ไหม?
ใช่เราจะไม่ได้ jump ไปอีก
อืม อืม
อย่าแบบ แต่ก็ เราก็ยังไหวนี่ อย่างเงี้ย ไม่ ๆ กลับมา sit down นั่งกับตัวเองว่า วันเนี้ย ฉันทำอาหารเป็นแล้ว
อืม
ต่อไปฉันน่าจะทำอะไรได้
อะฮะ
สมมุติว่าปลายทางฉันอยากเป็นเจ้าของร้านอาหาร วันนี้ฉันได้ skill นี้ ฉันจะเรียน 2 ที่ไหน
อืม
แล้วก็ไปทำงานไอ้ 2 นั้นเสีย
อือฮึ
แล้วเห็นภาพใหญ่
อืม Big picture ก่อน
ใช่แล้วเราค่อย
อา
ๆ ไป แล้วเราก็
เติมส่วนที่เรายังขาดใช่ไหมคะ?
ไปด้วย attitude mindset ที่ดี
ว้าว
ไปเป็น
สำคัญ
ลูกน้องที่น่ารัก
ค่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งที่คุณมาเป็นเจ้านาย มาเป็นเจ้าของอะ
อืม
คุณก็จะเข้าใจมัน
ใช่นะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
อื
หนูคิดอย่างงี้เพราะว่าอย่างหนู
ม
.p บริษัทโฆษณาเนี่ย หนูเลือกที่จะไม่มีลูกจ้างประจำ
อา
เพราะอยากให้ชีวิต lean
เป็น Freelance มาช่วยทำงาน
ใช่ค่ะ หนูรับโจทย์จากลูกค้า หนูก็นำเสนอ plan ใช่ไหมคะแล้วหนูก็
อะฮะ
outsource คนนี้ project manager ผู้กำกับคนนี้ คนนี้ใช้คนนี้ คนนี้ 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 คนนี้
อืม
จบ หนูใช้ชีวิตแบบหนูอยู่ที่ไหนก็ได้
โอเค
แต่ว่ากว่าจะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ย เราก็ earn
อะฮะ
trust เขามา
อะฮะ
แล้วว่า เฮ้ย จ้างพี่โหน่ง
ไม่พลาดแล้ว
เขา deliver
อือฮ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีความมืออาชีพมา
ึ อืม
หนูอะมีความอยากให้กำลังใจเด็ก generation นี้มากเลยอะ
อืม
รู้สึกว่าแบบรุ่นเราอะมันก็จริง ๆ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ รุ่นเราก็จะเป็นรุ่นที่ยังต้องฟังอยู่ว่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่แนะนำแบบนี้
มีออร์เดอร์แบบนี้ ๆ ลงมาใช่ไหมคะ?
เข้าคณะนี้สิ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เหมือนอาจารย์หมีเลย อาจารย์หมีจริง
<laughs>
ๆ อยากไปนิเทศแบบนี้นะคะ แต่กลายเป็นต้องเป็นเภสัชกร <chuckles>
วันนี้ได้กลับมางานนิเทศแล้ว <laughs>
เข้ากันไหมเนี่ย <laughs>
ค่ะ
ว้าว ก็มั่นใจว่าสิ่งที่คุณโหน่งได้เปิดเผยความในใจ แล้วก็เห็นเส้นทางชีวิตที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปจนกระทั่งมีวันนี้เนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และก็ไม่ได้ปิ๊ง just think and do it อันนี้คือ motto ที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอให้เป็นกำลังใจนะคะ
กำลังใจ
ต้องบอกว่าขอบพระคุณ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณโหน่งมากๆนะคะสำหรับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เบื้องหลังการถ่ายทำนี้นะคะ อาจารย์หมีเองมาทานอาหารแล้วก็ประทับใจในรสชาติและบรรยากาศและนี่ไม่หนำซ้ำนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวที่มันอยู่ก่อนที่จะเป็นผลิตออกมาเป็นหมูสะเต๊ะ เป็นอะไรที่เป็นวีแกนแบบว้าว ไม่เคยพบมาก่อน แวะมาชิมได้ที่
สุขใจ by Pata Obasan อยู่ที่สันป่าข่อยนะคะ
เย้ แล้วพบกันเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่ <chuckles> ค่ะ <chuckles>